สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปหาซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ใบสีฟ้าๆนี่งวดที่แล้วนี่เข้า03ตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดแอบแคปหน้าจอไว้บ่ค่ะพี่น้องค่ะ มีเพื่อนๆใน เฟซบอกว่าแคปไว้ตั้งแต่ หวยออกแล้วเพิ่นก็ลงให้ลืมซื้อว่าซั่นค่ะ ให้ไว้ก็ลืมไว้เนาะจ้ะพี่น้องเจ้า พี่น้องค่ะ พอลืมไว้พอฮอดมื้อออกแล้วก็ หาตัวเลขตัวใหม่ชอบตัวใหม่ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่ง เพิ่นให้วิ่ง7แล้วก็ให้2 7 4 7 6 7 6 1 7แล้วก็507วิ่ง7มาชนกับเลขดับแท้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอ็ดท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า7ดับบนล่าง ถ้ามันชนกันเด่นก็ดับชนกันให้จับเด่นไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วบ่ชนดับงวดนี้ดันชนดับค่ะพี่น้องค่ะ ก็แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้อง บางที่เด่นเพิ่นอาจสิมา ดับเพิ่นอาจสิหลุดก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นบ้านไผ่เมืองพลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะบ้านไผ่เมืองพล งวดประจำวันที่1เดือน10ปี65เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดใหม่มาแล้วเด้อจ้างวดเก่าผ่านไปงวดใหม่ตามมาค่ะพี่น้องค่ะ เลขก็สิมี79 70 89 80 19 10 29แล้วก็20 เลขก็มี7อีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ79 97 70 07นี่ก็สวยอยู่ค่ะมักอยู่0110นี่ก็มักอีกค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเลขมักเลขชอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิฮอดมือออกนี่ก็คือสิ มักไปตลอดละค่ะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่งเยวันก็ เฮ็ดแล้วแล้วนะคะเดี๋ยวสิทำคลิปลงให้ งวดที่แล้วนี่ก็บ่พลาดนะคะเลขวิ่งเข้า0ชน02สูตรเข้า0แต่ว่าจับบ่ถือค่ะพี่น้องค่ะ ไปจับตัวอื่นบ่จับ03ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นพี่ควายนำโชคเด้อจ้ะพี่น้องเด้อพี่ควายนำโชคก็สิให้มา10โอ้ยเอาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปนำ10อีกแล้ว14 16 24แล้วก็26ลวงเลยแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เบาน้ำ10กับไปหา10เนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขมักค่ะพี่น้องค่ะซื้ออยู่วัดปีประสาท10ของเยวันนี่ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะร่ำรวยร่ำรวยจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ